เอ่อสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทาง YouTube ผู้ติดตามและ ผู้บ่ได้ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ เอ่อเพื่อนๆสมาชิกทางช่อง YouTube และเพื่อนๆผู้ติดตามและไม่ใช่ผู้ติดตามครับมาดูครับ วันนี้เช้าของวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับ วันนี้จะพามาดูกันว่ารถเกี่ยวข้าวติดลมเนี่ย จะมีวิธีไหน ที่จะเอารถเนี่ย ขึ้นจากตมได้ครับผม จำล้อเลยนะ จำล้อข้างเดียวนะครับ เออรถเอยามาฮ่าเออเออ รถยันมา เอ ดับเบิลยู แปดสอง จี วี ครับผม ครับ ยันมา ครับมาดู จำล้อเลยครับผมเนี่ย จะหาวิธีเอาขึ้นยังไงครับผม ครับ สงสัยจะเอาแมคโครแล้วครับ มาดึงขึ้น ใช้สลิง มาชมกันครับ จะลงเลือกขนาดไหนครับผมนะ จมแต่เมื่อวานนี้ครับ ขึ้นยากครับ ถ้าไม่ใช่แมคโคร นะครับ จำล้อเลย ครับ เกือบจะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่นิดเดียวเนี่ย โซเฟอร์ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูนะครับ ว่าจะมีวิธีเอาขึ้นยังไง เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ